นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนั่งลง
ขอบคุณค่ะคุณครู
คาบนี้เป็นวิชา การออกแบบเทคโนโลยีจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะนักเรียนเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ 5W1H ไปแล้วอ่ะกลับไปทบทวนนิดนึง 5W1H 5W คืออะไรบ้าง What คืออะไร What คืออะไร สอง Where คือ ที่ไหนสาม When คือ เมื่อไหร่สี่ Who คือ ใคร ห้า Why คือ ทำไมและอีกหนึ่ง H คือ How นะคะที่แปลว่า อย่างไร ในเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มคิดสถานการณ์ขึ้นมาเองว่า ตัวเองอยากสร้างสถานการณ์อะไรขึ้นมา เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบ 5W1H นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูนะให้นักเรียนดูภาพตัวอย่างว่า จากภาพที่นักเรียนเห็น มันคือปัญหาเกี่ยวกับอะไรที่นักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้จากภาพนะคะ รอสักครู่ จากสัปดาห์ที่แล้วอ่ะนักเรียนไปคิดสถานการณ์กันมามีสถานการณ์เกี่ยวกับอะไรบ้างคะของแต่ละกลุ่มไหนลองอธิบายให้ครูฟังในระหว่างที่รอภาพที่จะขึ้น นะคะนักเรียนไปคิดสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของอะไรกันมาบ้าง ความสะอาดอะไรอีกลูก กลุ่มอื่นล่ะ
การตัดไม้ทำลายป่า
การตัดไม้ทำลายป่ามีอะไรอีก และนักเรียนนำไปเชื่อมโยงกับ 5W1H ยังไง ในเรื่องที่นักเรียนหาได้ งั้นตอนนี้ภาพขึ้นมาแล้วนะคะ นักเรียนสังเกตดูภาพที่ตัวเองเห็น เห็นอะไรจากภาพนี้บ้าง ขยะ อะไรอีก ดูจากภาพก่อนเห็นอะไรบ้างขยะโรงอาหารอะไรอีก ลูก เด็กนักเรียน วิเคราะห์กว้างๆจากภาพ นักเรียนคิดว่าภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับปัญหาของเรื่องอะไร ขยะนะคะ ขยะซึ่งนักเรียนสังเกตง่ายๆเลยว่าเรามีถังขยะอยู่เพียง หนึ่งใบ แต่ทำไมขยะเรามีปริมาณ มากทำให้ขยะเกิดอะไรคะ ล้นถังซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียน หรือนอกโรงเรียนหรือสถานอื่นๆนะคะ คราวนี้ถ้านักเรียนเจอเหตุการณ์แบบนี้ นักเรียนจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร กลุ่มที่2ลุกขึ้นแล้วลองบอกครูซิว่า ถ้าหนูเจอเหตุการณ์อย่างนี้ หนูเดินไปปุ๊บ หนูเจอขยะที่มันกำลังล้นขยะอยู่ หนูจะทำยังไง ลุกขึ้น แล้วก็ลองอธิบายให้ครูฟังสิคะ
สร้างนโยบายเกี่ยวกับขยะ ให้รณรงค์
ให้รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของขยะกลุ่มที่ 6 ลองบอกครูสิว่า ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ นักเรียนจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ตัวแทนค่ะ ขอตัวแทนค่ะลูก เดินไปปุ๊บ เจอปัญหาขยะล้นถังอย่างเงี้ย เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
หาถังขยะอีกลูกมาแล้วก็เขียนป้ายว่าขวดอย่าใส่ขวดน้ำหรืออะไรให้ปิดไว้เป็นถังเล็กๆก่อน
อ๋อ เพื่อนบอกอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เพื่อนเจอคือมีถังขยะอยู่แค่หนึ่งใบ หาถังขยะมาเพิ่ม แล้วแยกประเภทของขยะ เพราะนักเรียนที่มันทำให้เต็มนักเรียนสังเกตขยะประเภทไหนมากที่สุด ขวดน้ำ และทำไมมันเต็มเร็วในเมื่อถังขยะเรามีใบใหญ่ เพราะในขวดน้ำถ้านักเรียนจะทิ้งขวดแล้วไม่ปล่อยขวด ภายในมันจะบรรจุด้วยอากาศที่อัดแน่นอยู่ใช่ไหมคะ ทำให้ ปริมาณที่มันจะใส่ลงไปในถังขยะนั้น จะใส่ได้น้อยกว่า คราวนี้นักเรียนมาดูต่อนะคะ ถ้าเจอปัญหาเหล่านี้สิ่งที่เราจะวิเคราะห์ปัญหาได้มีดังต่อไปนี้ 1 ขยะล้นถัง ทำไมถึงล้นถัง มีขยะเยอะ คนทิ้งเยอะ แต่มีถังขยะปริมาณ ใบเดียวหรือไม่เพียงพอ จะส่งผลไปสู่เหตุการณ์ที่2คือ ส่งกลิ่นเหม็นนะคะ เมื่อมีจำนวนขวดน้ำเยอะในถัง ถังนั้นก็จะ น้ำที่มันอยู่ในขวดนะคะนักเรียนมันสามารถซึมออกสู่ถังได้นะคะ เมื่อมันเกิดหมักหมมเยอะๆ มันก็จะไปสู่ส่วนที่3คือเมื่อมันเหม็นก็ ต้องมี แมลงวันมาตอมเป็นอย่างแน่นอนนะคะ คราวนี้จากเหตุการณ์เหล่านี้ ในเหตุการณ์นี้นะคะ เรานำมาแก้ปัญหาใน 5W1H ได้อย่างไร อ่ะ เรื่องแรกเลยคือ what what คือ อะไร แต่เมื่อนำมาเชื่อมโยงกับปัญหา มันจะกลายเป็นว่า เกิดปัญหาอะไร เมื่อกี้เราตอบแล้วเกิดปัญหาอะไรคะ ขยะมีปริมาณมากทำให้ขยะล้นมาออกจากถังขยะ ปัญหานี้เกิดขึ้นกับใคร ทุกคนในโรงเรียน เพราะทุกคนในโรงเรียนทำไม มีส่วนร่วมในการทิ้งขยะ ต่อไป Why ทำไมจึงเกิดปัญหานี้ เมื่อกี้เราวิเคราะห์ได้3ปัญหาใช่ไหมคะ มีขยะมาก ทั้งขยะเล็กและ ทำไมเอ่ย ขยะมีปริมาตร คำว่ามีปริมาตรหมายความว่าเหมือนขวดน้ำที่ครูอธิบายเมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนลองกลับไป ทำดูในบ้านก็ได้นะ ถ้าไม่เชื่อ ใช้ถุง1ใบ แล้วใส่ขวดน้ำที่ยังไม่มีการปล่อยอากาศออก ยังไม่มีการปล่อยอากาศออกจากขวด นักเรียนใส่ไปประมาณ10ขวดอ่ะ มันก็เกือบจะเต็มแล้ว ในขณะเดียวกัน ถ้านักเรียนปล่อยอากาศออกแล้วบีบขวดน้ำนั้น นักเรียนจะใส่ได้เป็นจำนวน มากกว่าปกตินะคะ ในเมื่อเกิด why ต่อไปเกิด when เมื่อไหร่ เหตุการณ์พวกนี้มักจะเกิดตอนไหน ทุกช่วงเวลาโดยเฉพาะตอน เที่ยง เพราะอะไรทำไมถึงเกิดตอนเที่ยง นักเรียนกินอาหารกินขนม เกิดการทิ้งขยะใช่ไหมคะ แล้วเป็นช่วงที่ทำไม ทิ้งพร้อมๆกันนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์ว่าเมื่อไหร่มันก็จะถามต่อว่าเกิดขึ้นที่ไหน ที่ไหนคะเมื่อกี้เหตุการณ์เมื่อกี้ โรงอาหารและเกิดขึ้น จะแก้ปัญหานี้ยังไง หาวิธีการลดปริมาณขยะเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างไป2กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่2กับกลุ่มที่6ทั้ง2กลุ่มมีวิธีการแก้ที่เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันแต่มีปัญหาคือปัญหาเดียวกันก็คือปัญหาของขยะใช่ไหมคะ เกิดปัญหาเดียวกันเลย คราวนี้นักเรียนขาจากเหตุการณ์เหล่านี้ มีผู้แทนสภานักเรียนอยู่2คน คือนนท์กับ น้ำหวานนะ จากเหตุการณ์นี้มีนนท์กับน้ำหวาน2คนนี้ใช้วิธีการแก้ปัญหาที่ต่างกัน นักเรียนมาดูนนท์ก่อน จากปัญหานี้ นนท์สามารถ
เออมันได้กูเข้มได้กูกับพี่นะ
ระบุปัญหาได้ว่า ปัญหาขยะล้นออกจากถังเนื่องจากมีช่องว่างระหว่างขยะเหมือนอย่างที่นนทพัฒน์บอกเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ มันมีปริมาตรของขยะที่จำนวนเยอะ ทำให้ขยะที่ใส่นั้นมันใส่ได้น้อย แต่เขาจะทำการอะไร บีบอัดขยะ เคยสังเกตเห็นโรงงานที่เขาซื้อของเก่าไหม ครูเคยสงสัยนะ ว่าทำไมต้องเอาขยะไปบีบไปบีบไปบีบไปอัดเป็นแท่งเป็นแท่ง นะคะ บีบขยะเป็นแท่งเป็นแท่ง โดยที่เวลาเราไปขายเราบีบไปแล้วยัง ยังนะคะนักเรียนแต่เมื่อไปถึงโรงงานขยะเมื่อไหร่ เขาเอาไปอัดเป็นแท่ง แต่ก่อนอัดนักเรียน โรงงานขยะเขาจะทำการแยกประเภทของขยะก่อนนะคะ เพื่อมันจะได้ทำการอัดเอาไว้ในปริมาณที่ เยอะๆหรือมากนั่นเอง ทีนี้นนท์ใช้วิธีการบีบอัดขยะ ส่วนน้ำหวาน ใช้วิธีการอะไร รณรงค์เหมือนกับที่กลุ่มสองเขาบอกอ่ะครูถามว่าถ้าสมมุติเราเป็นคนที่ต้องเลือก ระหว่างนนท์กับน้ำหวาน นักเรียนคิดว่าใครแก้ปัญหานี้ได้ตรงจุดกว่ากัน
นน
นนท์หรือน้ำหวาน อ่ะใครคิดว่าน้ำหวานยกมือขึ้น แต่อย่าตอบว่าเพราะน้ำหวานเป็นเพื่อนหนูนะคะ ไม่ใช่อ่ะใครคิดว่าน้ำหวาน เพราะอะไรถึงคิดว่าเป็นน้ำหวานลูก
ว่าถ้าเราลดแก้วพลาสติกของพลาสติก มันจะช่วยลดปริมาณขยะ
ของน้ำหวานคือเหตุการณ์ของรณรงค์ใช่ไหม จริงๆแล้วถ้าเป็นครูนะ ครูก็จะเห็นด้วยกับน้ำหวานก่อน เพราะมันเป็นเรื่องที่ง่ายและก็ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะ ก่อนที่จะพิเคราะห์หรือวิเคราะห์ให้ไปสู่การบีบอัดขยะนั่นเอง คราวนี้สิ่งที่นักเรียนทำ สิ่งที่นักเรียนต้องทำ สัปดาห์ที่แล้วเราสร้างสถานการณ์ของเราเองแล้ว สัปดาห์นี้ครูจะสร้างสถานการณ์ของปัญหาให้กับนักเรียนบ้าง นะคะ โดยครูใช้ปัญหานี้ แต่นักเรียนจะต้อง แยกปัญหาแล้วสร้างกรอบปัญหา ให้กับครูหรือกรอบแนวคิดให้กับเหตุการณ์นี้ให้ได้นะคะ งานของเราวันนี้จะมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือทำเป็นแบบฝึกส่วนตัว คือแบบฝึกรายบุคคลของเราเอง ส่วนที่สองหลังจากที่นักเรียนทำงานของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ให้ร่วมกันคิด นะคะ ให้ร่วมกันคิดงานออกมาเป็นของรายกลุ่ม โดยใช้โจทย์คือขยะล้นถัง นะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานให้ กลุ่มนี้ หรืออันนี้เดี๋ยวอธิบายก่อนใบงานจะมี3ใบนะลูกนะ ใบนี้จะเป็นใบที่ ทำงานเดี่ยวหรือทำคนเดียวทำเสร็จให้นักเรียนระดมสมองทำใบงานใบที่ 2.1 และ 2.2 นะคะ สี่คน คราวนี้นักเรียนมาดูครูอธิบายใบงานที่1ก่อน ใบงานที่1ครูจะมีปัญหาให้อีกแล้วใช่ไหม มีปัญหาให้เรียบร้อยแล้ว วิเคราะห์ปัญหามาให้เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนำปัญหาหรือเหตุการณ์ที่ครูวิเคราะห์มา ไปใส่ในตาราง 5W1H ให้ถูกต้อง สังเกตง่ายๆเลย ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร มันจะมีคำที่เป็นคำเน้นของตัวของมันอยู่แล้วนะคะ ของตัวของคำอยู่แล้วจะมีคำสำคัญของเขาอยู่แล้ว นักเรียนนำข้อนั้นไปใส่ในตารางให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะมีใบงานที่ 2.1 และ 2.2 ให้กลุ่มละ 1 ชุด เดี๋ยวคุณครูแจกเลยละกัน นักเรียนลงมือทำใบงานใบที่1ก่อนนะคะ ในส่วนใบงานใบที่ 2.1 และ 2.2 เป็นใบงานกลุ่มนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ ไหนลองสักข้อสิ เห็นคำว่า who ใประโยคที่เราจะเอามาใส่ต้องมีคำว่าอะไร นักเรียนคิดว่าต้องมีคำเน้นคำว่าอะไร ใครแน่นอนนะคะ ใคร who ก็คือใคร
นี่ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรทำไม
มันจะมีคำที่เป็นจุดเน้นของเขาอยู่แล้วนักเรียนอย่างที่ครูสอนนะคะ ใครอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ทำไมอย่างไร มันจะมีคำของมันอยู่แล้วนักเรียน
เห็นเลย ดีเลย เขียน
ใช่ อันนี้ใช่ไหมใครใช่ไหมนี่ไง who ก็คือใคร
มากัน
ก็เอาคำที่มีเป็นจุดเนี้ยค่ะ เป็นการระบุปัญหาเอามาใส่ ใช่ มาใส่ในตารางนี้ได้เลย
ด้วย
ในระหว่างที่นักเรียนทำใบงานคุณครูขออธิบายงานกลุ่มได้ไหม ได้นะ ได้นะคะเดี๋ยวครูขออธิบายงานกลุ่มคร่าวๆเลยแล้วกันนะคะ ในใบงานที่ 1.2.1 นักเรียน เป็นการกำหนดกรอบแนวคิดและขอบเขตของปัญหานะคะ คราวนี้กรณีศึกษาของนักเรียนก็คือปัญหาสิ่งแวดล้อม ให้นักเรียนใช้ปัญหาที่สนใจเหมือนกันก็คือปัญหาของอะไรเมื่อกี้นี้ ปัญหาของอะไรคะ ขยะถูกต้องนะคะ ขยะ แล้วนำมาวิเคราะห์ตามหลักเกณฑ์ของ 5W1H นะคะ ต่อไปในส่วนของใบงานที่ 1.2.2 ให้นักเรียนสำรวจปัญหาอื่นในโรงเรียนที่ไม่ใช่ปัญหาของขยะ แล้วนำมาเขียนลงไปเป็นชื่อปัญหาสิ่งแวดล้อมเน้นนะคะ นักเรียนเอาปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะลูก ไม่เอาปัญหาการทะเลาะวิวาทอะไรอย่างนี้ไม่เอานะคะ เอาเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม เสร็จแล้วมาระบุตาม 5W1H ของเรา ทีนี้มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งคือกรอบของปัญหา นักเรียนดูการสร้างกรอบของปัญหา การเขียนสรุปกรอบปัญหาในหน้าสุดท้าย นักเรียนเปิดไปในแบบฝึกหน้าสุดท้าย ในใบงานใบสุดท้ายค่ะ การกำหนดกรอบปัญหาเขาจะมีแนวนะคะ ให้นักเรียนกำหนดกรอบปัญหาดูดังต่อไปนี้ บรรทัดที่1ไม่ใช่ว่าเขียนกรอบปัญหา3บรรทัดนะ ไม่ใช่ แต่1ปัญหานักเรียนต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่า ผู้ที่จะเป็นคนแก้ปัญหาหรื ผู้ที่ใช้ผลลัพธ์คือใคร
อะไร
ในส่วนที่สองเราต้องการให้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร และเพื่อใครเอาง่ายๆ ขอยกตัวอย่างตรงนี้เลยละกัน
เอลเดีปกติเลย
ทุกคน
น้ำ
ดูรูปเมื่อกี้นี้เลยค่ะ
อันนี้ เป็น
ดูรูปเมื่อกี้นี้ ไหนลองระบุกรอบแนวคิดของข้อนี้ให้ครูดูหน่อย
โอนี่ โอดี
กรอบแนวคิดแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเมื่อกี้นี้
น้ำตา
3 1 ผู้ที่ทำไมคะ ผู้ที่ต้องการใช้ผลลัพธ์ 2 ความต้องการ 3 เพื่อ อะไรดูภาพนี้แล้วไหนลองวิเคราะห์กรอบปัญหาให้ครูฟังซิ ขอเป็นเลขที่ สุ่มแล้วนะ เลขที่ 12 ใครเอ่ย เลขที่ 12 จันฉาย ลองวิเคราะห์กรอบปัญหาจากภาพที่เจอให้ครูฟังหน่อยสิลูก จะขึ้นต้นด้วยยังไงดี ผู้ที่ต้องใช้ผลลัพธ์ในส่วนที่ 1 2 ต้องการอะไรจากผลลัพธ์ 3 เพื่ออะไร นำมาทำเป็นความเรียงเลยค่ะจันฉาย นำมาทำเป็นความเรียงเป็นหัวข้อหนึ่งข้อเลย ครูขึ้นต้นให้ก็ได้ ขยะที่ ต้องการแก้ปัญหาขยะที่ล้นถังต่อให้ครู ดังๆค่ะยืนขึ้นแล้วก็พูดดังๆต้อง ขยะล้นถัง ต้องการแก้ปัญหาขยะล้นถังแล้วยังไงต่อ
อันนี้วันที่
ที่เกิดขึ้นภายใน ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนเพื่อ ให้ เพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียนให้หายไปนะคะ นั่นคือลักษณะของแกะกรอบแนวคิด แต่กรอบแนวคิดที่ได้ นักเรียนจะต้องดูปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนนะคะลงมือทำค่ะ ในส่วนใบงานคนเดียวใครเสร็จแล้วบ้างยกมือค่ะ เดี๋ยวนักเรียนช่วยกันระดมสมองได้เลยนะคะ ใครเสร็จแล้วอีกลูก ระดมสมองในส่วนใบงานที่สองเลยทำใบงานที่สองเสร็จแล้วยังลูก เสร็จแล้วมาส่งเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะได้ประเมินเลย เรียบร้อยหรือยังเดี๋ยวจะได้ อธิบายในส่วนใบงานที่หนึ่งก่อนเลยค่ะเฉลยเลย ทำใบงานที่หนึ่งสอง ใบงานใบที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันนะคะ ในส่วนข้อที่ใบงานที่ 1.2 เกี่ยวกับการวิเคราะห์ 5W1H นะคะ ให้นักเรียนระบุปัญหาเกี่ยวกับการใช้ถุงพลาสติก เห็นไหมถุงพลาสติกก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเหมือนกันใช่ไหมคะ โดยใช้หลักการ 5W1H นะคะ นักเรียนดูโจทย์ข้อที่ 1 ใครเป็นผู้เริ่มใช้ถุงพลาสติก ใครไม่ต้องการใช้ถุงพลาสติก เห็นคำว่าใครควรอยู่ในไหน Who นะคะ ข้อที่ 2 อะไรเป็นข้อเสียหรือโทษจากการใช้ถุงพลาสติก เห็นคำว่าอะไรจะต้องอยู่ใน What ข้อที่ 3 เมื่อใดถึงจะเลิกใช้ถุงพลาสติก เห็นคำว่าเมื่อไร เมื่อใด อยู่ในคำว่า when นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ถุงพลาสติกผลิตจากที่ไหน จะกำจัดได้ที่ไหน เห็นคำว่าที่ไหนอยู่ใน เห็นคำว่าที่ไหนอยู่ใน where ข้อที่ 5 ทำไมไม่ใช้กระดาษหรือถุงผ้าแทน เห็นคำว่าทำไมอยู่ใน why ข้อสุดท้ายนักเรียนข้อที่ 6 จะมีวิธีการลดหรืองดใช้ถุงพลาสติกอย่างไร เห็นคำว่าอย่างไรอยู่ใน how ครบกระบวนการของ 5W1H ใครที่ตอบตามที่คุณครูเฉลยไปเมื่อกี้นี้แสดงว่าถูกทุกข้อ ต่อไปในส่วนของใบงานใบที่ 1.2.1 และ 1.2.2 ให้นักเรียนช่วยกันระดมความคิด ข้อ 1.2.1 ให้นักเรียนใช้ปัญหาเดียวกันคือปัญหาของขยะใช่ไหม ส่วน 1.2.2 ให้นักเรียนหาปัญหาอื่นที่นอกเหนือจากปัญหาของขยะและเกิดขึ้นภายในโรงเรียน อะไรบ้างที่เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมนักเรียน ฮะ เสียงที่เราได้ยินตอนนี้เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมไหมคะนักเรียนว่าเป็นนะ เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับมลพิษทางเสียงนะคะ เดี๋ยวใบ งานใบที่ 1.2.1 และ 1.2.2 ให้นักเรียนไประดมความคิดกันนอกเวลานะคะ เมื่อมาในสัปดาห์ถัดไป ให้นักเรียนนำเดี๋ยวนะส่งใช่แต่ ให้นักเรียนนำใบนี้ค่ะ ใบงานใบนี้ ไปลงในกระดาษชาร์ตและออกมานำเสนองานหน้าชั้นนะคะ เพื่อเก็บผลงานหรือเก็บแบบประเมินในส่วนของการนำเสนอผลงานทำในนี้ก่อน และใส่กระดาษชาร์ตกระดาษชาร์ตที่นักเรียนจะใช้จะเป็นกระดาษแข็งหรือกระดาษอ่อนก็ได้ นะคะทำเสร็จนำมา present หน้าห้องเรียนมีกลุ่มไหนไม่เข้าใจบ้างยกมือขึ้น มีใครจะถามอะไรบ้างยกมือขึ้นค่ะ ไหม อ่ะถ้าไม่มีนะคะฝากใบงานกลุ่ม2ใบเอาไว้ที่นักเรียน อีก1ใบทำเสร็จนำเสนอหน้าห้องเรียนให้เรียบร้อยนะคะอ่ะวันนี้ไว้แค่นี้หัวหน้าห้องบอกฉันค่ะลูก
ขอบคุณค่ะคุณครู